นักรบแฟร์เท็กซ์ นักมวยสายบู๊เปิดเผยความในใจถึงไอดอลของเขาอย่าง เมืองไทย พีเคแสนชัย เจ้าของฉายา ขุนศอกผีดิบ ก่อนจะต้องมาปะทะกันภายใต้กติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ในศึกนัดยิ่งใหญ่ ONE ลุมพินี ห้าสิบแปด ในคืนวันศุกร์ที่ ห้า เมษายน หกสิบเจ็ด นี้ ผมรู้สึกยินดีและดีใจมากๆเลย ที่ได้ชกกับไอดอลของตัวเอง ตั้งแต่ผมเริ่มหัดชกมวยใหม่ๆ ผมมีพี่นี่แหละเป็นไอดอลของผม ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ชกกับพี่ แล้วเจอกันครับผม ตั้งแต่ผมเริ่มหัดมวย ผมก็รู้จักชื่อเมืองไทยแล้วครับ เขาชกออกโทรทัศน์มานานแล้ว ผมประทับใจเขาตรงที่เขามีศอกที่คมมากไฟวันที่ ห้า เมษายนนี้จะออกมาเป็นยังไงผมไม่รู้ ผมเป็นรองพี่เขาทุกอย่าง แต่ผมมั่นใจว่าผมจะสู้เต็มที่แน่นอน ผลงานใน ONE ลุมพินีของนักรบแฟร์เท็กซ์ชนะ หก จาก เจ็ด ไฟท์ที่มาลงแข่งขันรายการนี้และไฟท์นี้เป็นไฟท์ที่ แปด เดิมพันว่าจะสามารถหยิบสัญญาจาก ONE แชมเปี้ยนชิพและก้าวสู่เวทีระดับโลกได้หรือไม่ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง